มันจะมีจุดที่คุณต้องข้ามผ่านเช่นจุดที่ลูกน้องยังไม่ยอมรับ
ครับ
แอมก็เคยมีจุดนั้นเหมือนกัน
อืม
จุดที่ คนที่เราทำงานด้วยก็ไม่ยอมรับคู่ค้าแอมก็ไม่ยอมรับแอมเนี่ยเคยไป pitching งาน
ครับพี่
บางงานนะฮะ pitch เนี่ยพี่บีนั่งอยู่หัวโต๊ะนะฮะทั้งห้องเนี่ยชอบแอมหมดเลยแต่คนอยู่หัวโต๊ะไม่ชอบ
ครับ ครับ เออ
แล้วก็เพิ่งมารู้ทีหลังด้วยว่าเขาไม่ชอบ LGBT โดยเฉพาะเลย
อ๋อไม่ชอบเพราะเพศสภาพไม่ได้ชอบเพราะความสามารถหรือไอเดียของเราอ๋อ
ใช่ ไม่เกี่ยวกับงานและแอมก็ pitching งานนี้ไม่ผ่าน
โอ้
แต่พองานเนี้ย run ไปเสร็จ2 เดือนเขาโทรมาหาแอมใหม่แล้วบอกให้แอมมาทำงานนี้แทน
ครับ ว้าว
แล้วแอมก็แบบเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมก็เลยขึ้นได้รู้เหตุผลนะตอนนั้นว่า เฮ้ยนี่คนเราซื้องานกันเพียงเพราะว่า
อืม
ไม่ซื้อเราเพียงเพราะว่าเราเป็นแบบนั้นหรอมันก็ทำให้มันลดทอนความมั่นใจของเราลงแล้วก็ต้องคิดซะว่ามันไม่มีหรอกคำว่าเพศทางเลือก
ครับ
มันก็คือชายหญิงหรือไม่ระบุว่าเพศอะไร
ครับพี่
แต่ในเมื่อคุณไม่ใช่เพศทางเลือกแล้วอะคือคุณต้อง ตัดสินใจไปเลยทำไปเลยอย่าไปกลัวอย่าไปฟังเสียงที่มันเกิดขึ้นในรอบข้าง
ครับ
ตอนเวลาแอมจะทำปุ๊บเนี่ยแอมก็ต้องเหมือนแบบโอเคกูตัดสินใจแบบนี้เลยกูจะทำแบบนี้เลยผลลัพธ์มันจะออกมายังไงแล้วก็เรียนรู้ไปกับผลลัพธ์มันแต่กว่าแอมจะข้ามผ่านจุดเนี้ยมาเป็นจุดที่แอมกล้าจะรับลูกน้องเยอะๆกล้าจะมีลูกน้อง20
ครับ
30 40 50 60 70 100คนได้อะมันก็ต้องค่อยๆข้ามผ่าน